อัน อยู่นี่
อยู่นี่ ฉันชื่อดำดงอยู่ดงของไผ่ไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่มีบาปไม่มีลมไม่มีน้ำไม่มีไฟอยู่คนโดดเดียวมันก็แสนเดียวได้ อยากจะมีเพลงเกี่ยวแค่ข้างกายคู่กับยอดเอาคู่กับยอดไม่สวยไม่ใช่คุณเองก็ตายรักกันแล้วก็ไม่แพ้ไม่แพ้จะมีดีแหละยังเจ็บมอง พอสักทีหนึ่งแล้วนะพอ พอสักทีหนึ่งแล้วนะพอ แต่ก็เฟี้ยงไป แต่ก็เฟี้ยงไปหินแล้วนั่นน่ะ เออ เออ บางจาก ขอเทียงหน่อยได้ไหม โอ้โห เสียง อ้าว อ้าว แล้วทำไม ข้างนอกไม่เข้ามาข้างในอ่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อ โอเคโอเค ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวรอให้กรรมการเข้าผ่านทางหลับก่อนแล้วก็วิ่งเข้ามาเลยนะ
ดำดงจ๋า
เอ๊ะ
ท่านผู้ชม ข้างหน้าเต็มไหม
คันหน้า เออเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะนะ
งั้นดำดงจ่ายตังค์ให้คนดูเข้ามานั่งดูได้ไหมจ๊ะ
<laughs> เออบัตรเท่าไหร่นะนะ
ห้าร้อยบาทจากข้างหน้า
ผ่อนได้ไหมตอนนี้มีหนึ่งร้อยบาท ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจะผ่อนให้เอง
แต่เดี๋ยวนะนี่เธอออกไปแล้วเหรอ
ออกมายืนตั้งนานจนตดหายเหม็นละ
แล้วทำไม นนทบุรีเสียงกรี๊ดเงียบจังเลยเนี่ย
โอ้โหเขาจะเอาเสียงกรีดมายังไงล่ะนั่นน่ะ
ทำไมอ่ะ
ห้าร้อยก็กรีดไม่ออกอะดิ
เออ
เออ เออเออใจ เจ้าว่าร้อยหนึ่งก็ยังพอกินได้แล้วนะนะ อืม อาหนูพูดแทนแล้วก็พาหนูออกจากวัดให้ได้แล้วนะนะ เพราะว่ากรรมการยืน รอรวบหนูแล้วนะ
ไหนคุยกับคณะกรรมการหน่อยว่าปีหน้าเอายังไงดี
ยังไงยังไง เฮ้ ยังไงยังไงไม่ใช่ไม่ใช่กรรมการหนูหมายถึงเด็กตรงนี้ หนูไม่ได้ว่าหนูไม่ได้ว่าอะไรเลยหนูไม่ได้ว่าอะไรเลยไม่ได้พูดอะไรเลย ถ้าเราคุยกันเถอะ เดี๋ยวคุยแทนแล้วเดี๋ยวเขาก็มา รวบเราคนเดียวอะเนี่ย ไม่เป็นไรเลยนะนะ ทุกคนไม่เป็นไรเลยตรงนี้สีสีสีน้ำพูนี่ห้าร้อยใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหมันเยอะเหมือนกันเลยนะนะ เออจะจะจ่ายแทนมึงก็ มึงนี่ได้ร้อยหนึ่งเนี่ย หนูเพิ่งได้มาเหมือนกันแล้วนะ ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวสักพักนึงนะหนูก็จะเล่นยืดๆไปเงี้ยเดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวกรรมการหลับแล้วก็ ไอ้หนูส่งสัญญาณให้เองอันนั้นแหละ อืมครับ เดี๋ยวขอรับรางวัล หืม เห็นหนูไหมเลยนั่นน่ะ ข้างนอกนั่นน่ะ ส่งเสียงมาที โอ้โห น่ารักมากเลย ครับ มันยาวจนงงวะ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรนะหนูรับรางวัลตั้งสองชั่วโมงเดี๋ยวเขาก็หลับแล้ว อะไรนะทุกคน แต่พูดถึงว่าพูดถึงว่าเนี่ย ถ้า ถ้า หนูถ้าก็ห้าร้อยเหลือสักห้าสิบได้ไหม ได้ไหมล่ะ ทีมภูมิได้เต็มเนี่ย ห้าสิบได้ไหมไม่ไม่ได้หรอ ไม่ได้จริงๆขอบคุณค่ะ ไม่ได้ไม่ได้โอเคไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเค เขาเสียค่าบัตรห้าร้อยเหมือนเขายอมมาเสียดูสัตว์สงวนอย่างหนูเลยนะนะ เสียเท่า เสียเท่าอันนี้เลยแม่ สวนสัตว์มาดู สัตว์สงวน ไงจ๊ะ ขอบคุณครับ ไม่ ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูบุกข้างบนได้ไหม ไม่ เฮ้อ เล็กแน่นอนนะ โอ้ อ่ะโอเค โอเคโอเคอย่าพี่อยากทำอะไรพี่ก็ทำ พี่พี่ อยากทำอะไรหนูก็ทำอะไร แม่ แม่เข้มแข็งนะ คนเข้มแข็งเขาไม่ลองกันน้องแม่ แม่ แม่พูดว่าเสียค่าเก้าอี้มดให้ตังค์หนูร้อยหนึ่ง โอ้แม่หนูจะร้องไห้เว้ย น้ำตาหนูจะไหลให้จนได้เลยนะ แม่พกตังค์มาหกร้อยนะ หรือไง โอ้โอ้ โอเคไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูจะไปหาแฟนดีกว่า โอเคไหมทุกคน
เดี๋ยว
จะมาเดี๋ยวมาแดดเอออะไรนักกันหนา
จะไปไหนจ๊ะ
ไปหาแฟนเนาะ
ถ้าจะไปหาแฟนต้องไปแบบไม่ธรรมดา
มันชอบเปิดแกล้งหนูนี่นักหนาเลยนะนายคุยข้างหลังอะคือว่า โอ๊ย นี่นี่ไปหัวแตก
ไปแล้วจ้า ประตูถ้ำเปิดแล้ว ได้